สายพระเนตรส่องกว้างสว่างล่า พิรุณหยาดพระเมตตา ประชาผอง พระจักรินภูมินแผ่นดินทอง พระโศกซ้องเทิดราชัน มิ่งขวัญไทย น้อมกมลเฉลิมพระชนมพรรษา ปวงเทวา อภิบาลกฤการสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย ภูวนัย ยิ่งบุญญา ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายนรินทร์พลายด้วง หัวหน้าสำนักงานลำภูรา พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย